เปิดเพจมาก็สักพักนะคะเขาบอกให้ทำแล้วก็ทำนะทำคลิป ออกมาไลฟ์ทำต่อเนื่องทำทุกวัน แต่ทำไมเพจเรามันดูเหงาๆเงียบๆมาวันหนึ่งนะคะครูนาได้มาเจอกับคอร์สคอร์สหนึ่งที่มีชื่อว่า Live as a Pro นะคะของครูไอชานะคะ คอร์สนี้นะคะ ครูนามีความรู้สึกว่า เรื่องออนไลน์นี่เป็นเรื่องง่ายมากเลย จากเดิมนะคะ เวลาเราจะออกมาไลฟ์นั้น เวลาออกมาพูด เวลาออกมาทำคลิป มันไม่ค่อยสวย มันไม่ค่อย work นะคะ แต่พอมาเรียนกับครูไอชาวันแรกเลยนะคะ รู้สึกดีอะรู้สึกมีความสุขมากๆเอานับตั้งแต่วันแรกนี้ครูไอชาก็จะสอนให้เรา ปรับความคิดนะคะ ว่าวิธีคิดเราจะคิดยังไง เวลาเราจะทำมันเริ่มจากการสอนให้เรานี่ ตั้งจิตตั้งต้นของเรามาจากข้างในนะคะให้พูดขอบคุณตัวเองนะคะชมตัวเอง สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง เราออกมาทำอะไร เราออกมาเพื่ออะไรนะคะ จิตตั้งต้นนั้นสำคัญมาก ติดคุณนาก็จะ list ไว้ว่ายังติดเรื่องอะไรยังสงสัยเรื่องอะไรก็จะถามนะคะทุกครั้งที่ถามครูเอชาก็จะมีคำตอบให้เราค่ะ ไม่มีเรื่องไหนที่ครูไม่ให้คำตอบ เหมือนกับว่าเวลาเข้ามาแล้วติดปัญหาเรื่องนี้นะคลิกเดียวครูเอชาก็แก้ปัญหาให้กับ ผู้ที่เข้ามาเรียนทุกคนเลยนะคะคอร์สนี้รับรองเลยค่ะถ้าใครเข้ามาเรียนนี้ คอร์ส Live as a Pro นี้ ครูไอชาสอนแพงมากเลยนะคะ ซึ่ง คือเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆ ที่เรามองข้ามไปที่จะทำให้ไลฟ์ของเรานั้นแบบ โปรมากขึ้นนี่ครูไอชาให้ทุกอย่างให้แบบไม่กักเลยนะคะ ก็ เพื่อนๆนะคะที่คิดว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่เก่งที่จะไลฟ์ไม่เก่งที่จะทำเพจว่าจะเดินไปในทางไหนขอแนะนำเลยนะคะคอร์สนี้ Live as a Pro นะคะ รับรองเลยเพื่อนๆจะไม่ผิดหวัง คำถามย้อนหลังครูก็ยังมาตอบนะคะซึ่งคิดว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เป็นคิดว่าเรื่องออนไลน์เป็นเรื่องยาก เวลา เจอคอร์สนี้ค่ะทุกอย่างคลิกเดียวสำหรับ ครูนาแล้ว ชอบชอบมากๆเลยนะคะ นอกจากสอนเทคนิควิธีการก็จะสอนวิธีคิดต่างๆ แทรกเข้าไปนะคะ1 ชั่วโมงกับการที่เราเรียนสด1ชั่วโมงครึ่ง ไม่มีวันไหนที่แบบเบื่อเลยนะคะ รับรองว่าจะทำให้คุณนี้ เติบโตในโลกออนไลน์ แล้วก็สามารถสร้างเพจของคนเดินไป ทางไหนเพจของคุณจะเดินไปยังไงนี่ครูจะไกด์ทางบอกนะคะ แล้วก็คุณจะสามารถไลฟ์อย่างมั่นใจนะคะไลฟ์อย่างมืออาชีพนะวิดีโอของคุณก็จะสวยก็จะแตกต่างนะคะคอร์สนี้ครบทุกอย่างเลยเกี่ยวกับการออกมาไลฟ์ออกมาทำคลิปวิดีโอนะคะ จะแทรกแล้วจะมีโบนัสอีกหลายเรื่องมากเลยนะคะ ก็อยากให้คุณเข้ามาเรียนนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตาม ครูนาในเพจครูนาสอนมุสลิมทำออนไลน์